สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องของวัดสันควงคำที่เชียงใหม่ค่ะ ได้ข้อมูลมาน่าสนใจทีเดียว ภารกิจเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจ ประวัติความสำคัญของวัดนี้กันค่ะ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือวัดนี้เนี่ยไม่ใช่วัดเก่าแบบดั้งเดิมอะไรขนาดนั้น แต่สร้างขึ้นใหม่เลยจากความจำเป็นของชาวบ้านจริง ๆ ค่ะ แต่ที่พิเศษคือสร้างบนที่วัดร้างเดิมที่มีเจดีย์เก่าอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ ตรงนี้น่าสนใจมากการเลือกสร้างบนพื้นที่วัดร้างเนี่ย มันสะท้อนหลายอย่างนะครับ ทั้งความเชื่อที่มันแบบสืบต่อกันมา แล้วก็ความพยายามของชุมชนเองที่จะฟื้นฟูพื้นที่เดิมขึ้นมา
เหมือนเป็นการเชื่อมต่อเรื่องราวเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่หาที่ดินเปล่าๆสร้าง
น่าสนใจค่ะ แล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นค่ะที่ทำให้ชาวบ้านหมู่ 6 ตอเทาวังพร้าวที่สันปะตอง รู้สึกว่าต้องสร้างวัดของตัวเองแล้วล่ะ ข้อมูลที่เราได้มานะคะ คือบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นนะคะ หมู่ 6 บ้านท่าตุ้มเนี่ยลำบากมากเลยเวลาจะไปทำบุญที่วัดทาวังพร้าวซึ่งเป็นวัดในตำบลเดิม
อ๋อครับครับ
ค่ะ โดยเฉพาะหน้าฝนนะคะ น้ำจากแม่น้ำปิงกับแม่น้ำขานี่ ท่วมทางเลยค่ะ แทบจะตัดขาดไปวัดไม่ได้
โอ้โห นี่คือแรงผลักดันที่ สำคัญมาก ๆ เลยครับ ความลำบากแบบนี้นี่เองที่ทำให้ชุมชนต้องลุกขึ้นมาแก้ปัญหา เป็นการปรับตัวสร้างศูนย์รวมจิตใจขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วความคิดนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาตอนปีพศ 2499 ค่ะ ตอนนั้นมีคนสำคัญคือนายปันปินตะอุ้ย ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็มีพ่อหนานออนใจแปง สองท่านนี้แหละค่ะ ที่เริ่มชวนชาวบ้านคุยกัน จริงจังเลย
ครับครับ ผู้นำชุมชนเริ่มขยับ
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็ตัดสินใจกันเลือกที่ดินวัดร้างเก่าแก่นั่นแหละค่ะ ที่มีซากเจดีย์โบราณอยู่
เอาตรงนั้นเป็นศูนย์กลาง
ใช่ค่ะ ส่วนชื่อวัดสันควงคำเนี่ยก็ได้มาจากพระครูปิยธรรมพานี ตอนนั้นท่านเป็นรองเจ้าคณะอำเภอสันป่าตอง ท่านตั้งให้ค่ะ
ครับ การตั้งชื่อก็น่าสนใจนะครับ สันควงคำถึงข้อมูลจะไม่ได้บอกที่มาตรงๆ แต่ คำว่าควงเนี่ยภาษาเหนือเขาหมายถึงลานหรือพื้นที่โล่งๆนะครับ ส่วนคำก็คือทองคำก็อาจจะสะท้อนความหวังความเจริญรุ่งเรือง หรือให้เกียรติประวัติศาสตร์เดิมของพื้นที่ที่มีเจดีย์เก่าอยู่ก็ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เป็นการเชื่อมโยงอดีตกับความหวังในอนาคตนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
พอตัดสินใจปุ๊บ ทุกคนก็ลงแรงช่วยกันบูรณะเลยนะคะ จุดสำคัญสำคัญถ้าไล่ตามเวลาคือ เริ่มบูรณะจริง ๆ จังๆ ก็ 9 มีนาคม 2499 เลยค่ะ แต่กว่าจะเป็นวัดแบบเป็นทางการเนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ การพัฒนาวัดมันก็มีขั้นตอนทางกฎหมายของมันอยู่ จากข้อมูลเนี่ยวัดได้รับการประกาศยกฐานะเป็นวัดจริง ๆ คือปี 2517 นะครับ วันที่ 21 มกราคม พศ 2517 อันนี้คือมีสถานะเป็นนิติบุคคลแล้ว จัดการอะไรต่างๆ ได้เป็นทางการ
อ๋อค่ะ แล้วก็มีอีกขั้นที่สำคัญมากๆ คือ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา อันนี้คือ 24 มิถุนายน 2539 อันนี้คืออะไรคะ มีความสำคัญยังไงเอ่ย
ครับ วิสุงคามสีมาเนี่ยถือเป็นหมุดหมายสำคัญสูงสุดอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือเป็นการที่รัฐรับรองเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ คือเขตที่พระสงฆ์จะใช้ทำสังฆกรรมสำคัญสำคัญได้ อย่างเช่น การบวชพระนะครับ เหมือนเป็นการยืนยันสถานะความสมบูรณ์ของวัดอย่างเต็มที่ทำให้วัดทำหน้าที่ทางศาสนาได้ครบถ้วนตามกฎหมายและพระวินัยเลยครับ
โห จากจุดเริ่มต้นที่ ชาวบ้านแค่ต้องการที่ทำบุญใกล้ๆ ไม่ต้องเดินทางลำบาก กลายมาเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบนี้ได้นี่สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
ปัจจุบันวัดสันควงคำก็เลยมีเสนาสนะหรืออาคารต่างๆ ครบถ้วนนะคะ ทั้งวิหารศาลาการเปลี่ยน กุฏิสงฆ์สองหลังศาลาบาท แล้วก็แน่นอนซากเจดีย์เก่าแก่ที่เป็นจุดเริ่มต้นเรื่องนี้
ใช่ครับ สรุปได้ชัดเจนเลยว่าวัดสันควงคำเนี่ยเป็นภาพสะท้อนของพลังชุมชนจริงๆนะครับ คือเปลี่ยนความลำบากให้เป็นแรงสร้างศูนย์รวมจิตใจ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ ทั้งสถานที่ ทั้งสถานะทางกฎหมาย จนเป็นวัดที่มั่นคง เป็นที่พึ่งทางใจให้ชาวบ้านท่าตุ้มหมู่6มาจนทุกวันนี้เลยครับ
ค่ะ สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ สิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยคือ วัดสันควงคำเกิดจากความจำเป็นจริง ๆ ของชาวบ้าน ที่ต้องการแก้ปัญหาเรื่องการเดินทางไปทำบุญ แล้วก็เลือกที่จะฟื้นฟูพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เดิมที่มีประวัติศาสตร์อยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันนี่แหละค่ะ พัฒนาจนกลายเป็นวัดที่สมบูรณ์ได้
พลังของความสามัคคีความศรัทธานี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย
แต่ก็มีเรื่องหนึ่งนะคะที่ข้อมูลนี้ทิ้งท้ายให้เราอดสงสัยไม่ได้ คือซากเจดีย์เก่าองค์นั้นนะคะที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของวัดสันควงคำก่อนที่มันจะร้างไปเนี่ยมันมีประวัติมีเรื่องราวอะไรมาก่อนหน้านั้น
ครับ
วัดเดิมก่อนหน้าวัดสันควงคำคืออะไร อันนี้น่าคิดน่าค้นหาต่อไปจริง ๆ ค่ะ ว่าเรื่องราวก่อนหน้านั้นเป็นยังไง